สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายน้องมาเที่ยว <laughs> ใช้โอกาสได้ถ่ายถ่ายต้นไม้ให้เบิ่งนะคะต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ ดูค่ะ เห็นบ่ต้นไม้ใหญ่เพื่อนๆจ้า อ่ามาเที่ยวที่ ภูทับลาว ไอ้ไอ้น้ำผุดอยู่อำเภอ คอนสารเฮาล่ะค่ะน้ำผุดอำเภอคอนสารนะคะ อ่ามาเที่ยวเบิ่งต้นไม้ใหญ่กันนะคะ ซึ่งเพิ่นก็อนุรักษ์เพชรแล้วก็จัดเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวเพิ่นน่ะค่ะสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งมื้อนี้ก็ลูกๆหลานๆก็พายายน้องมาเล่นมาเที่ยวนี่แหละค่ะ ค่ะก็พามาเอ้ามามาก็มา มื้อนี้ <laughs> ก็ก็มาเห็นต้นไม้ใหญ่ๆที่มันยังหลงยังเหลืออยู่ยายน้องก็คิดสะออนนะคะคิดสะออนสะออนก็เลยมาถ่ายมาอยากถ่ายทำให้เพื่อนๆเราไปเห็นนะคะให้เพื่อนๆเราเบิ่งนะคะต้นไม้ใหญ่นะคะอ้าใหญ่ใหญ่อีหลีค่ะใหญ่คนขอกบ่คุ้มพุ่นล่ะค่ะ ต้นไม้ใหญ่นะคะ ซึ่งเพิ่นก็จัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ก็ก็น่าเที่ยวค่ะแล้วก็มี ร้านค้าร้านขายเพิ่นไว้ขาย ของที่ระลึกที่หยังก็ก็เยอะแยะนะคะเนาะ ค่ะ แต่ก็ยายน้องก็บ่บ่ต้องการอยากไปส่องเพิ่นล่ะค่ะไอ้พวกร้านค้าร้านขายเนาะค่ะเนาะก็ส่องแต่แค่นี้ล่ะค่ะส่องป่าไม้ป่าไร่ให้เพิ่นเพิ่นเราเบิ่งนี่ล่ะ มันสิได้เฮ็ดให้เรามีความสดชื่น มีความสดชื่นในหัวใจนะคะ ความสดชื่นความสบายใจ เราได้เห็นต้นไม้ใหญ่ๆจั่งซี้ค่ะ ก็เป็นตาสะออนเนาะค่ะเนาะสะออนป่าไม้ป่าไร่เพิ่นโอ้ เพิ่นก็เก็บรักษาไว้ได้นะคะเนาะ อ่า ป่าไม้ใหญ่ค่ะ ต้นไม้ใหญ่ไม้น้อยก็มีเยอะแยะแล้วค่ะนะคือก็ซึ่งเพิ่นก็กำลัง นี่มานะคะเพื่อนๆค่ะ อ่าโอ้ ก็ก็เราก็บ่ส่องไปดอกเนาะค่ะเนาะหม้องที่เพิ่นอยู่คนก็เยอะค่ะเยอะคนเยอะ เยอะเต็มแล้วค่ะคนมาท่องเที่ยวเยอะแยะเยอะแยะน้ำผุดค่ะน้ำผุดน้ำลาวเพิ่นเอิ้นนะคะน้ำลาวน้ำผุด น้ำผุดน้ำไอ้ไอ้ไหล แต่ว่ามันมันบ่คือเก่าค่ะมันบ่คือตั้งแต่สมัยยายน้องมาเห็นแต่กี้มันบ่เป็นจั่งซี้ค่ะ นี่มันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเบิดแล้วมันเลย เลยบ่น่าเบิ่งค่ะก็คือคือที่มันน่าเบิ่งที่สุดก็คือป่าไม้ล่ะค่ะที่เพิ่นสามารถเก็บรักษาป่าไม้ไว้ได้ไว้ให้เบิ่งได้นะคะ ค่ะตรงน้ำผุดสมัยแต่กี้ยายน้องมาเห็นมันก็เป็นเป็นน้ำผุดขึ้นมาจากดินอีหลีค่ะขึ้นมาซึ่งดินก็เป็นดินดำๆหินดำๆแล้วตอนนี้มันก็ไหลเป็นทางเป็นหยังค่ะเพิ่นก็เก็บเป็นทางเป็นนี่ไว้ ให้คนก็เล่นน้ำนำนั่นล่ะค่ะ คนก็เล่นน้ำนำสายทางก็ก็มันก็บ่แม่นน้ำตกหรอกค่ะมันก็ไหลกันธรรมดาเพราะว่าน้ำมันผุดขึ้นมาจากไอ้ ไอ้ บ่อน้ำผุดนี่มันเป็น มันก็คือจั่งที่เพิ่นเอิ้นน้ำผุดน้ำหยังนี่มันก็คือจั่งไอ้ที่บ้านเฮาสมัยแต่กี้แต่เก่าเฮาเอิ้นน้ำซับเนาะค่ะเนาะเฮาเอิ้นน้ำซับน้ำหยังเนี่ยก็แสดงว่าต้นไม้นี่เพิ่นเพิ่นเอามาปลูกแซมนะคะเพิ่นปลูกแซม แสดงว่าเพิ่นปลูกแซมเพราะว่ายายน้องเห็นมันมีต้นไม้สักธรรมดาปกติเลยไม้สักนะมันจะบ่ได้มาอยู่นำจังซี่เด้อค่ะถ้าบ่ปลูกแซมนะคะ นี่นี่นี่เพิ่นปลูกเพิ่นปลูกไม้สักแซมแต่ว่าไม้เป็นดงที่แท้จริงก็จังซี่ล่ะค่ะ นี่มันก็เป็นสถานที่ตีนเขาแล้วค่ะตีนเขาบ่แม่นบ่แม่นบนยอดเขาอันนี้อยู่ตีนเขาค่ะเพราะว่าน้ำผุดตรงนี้ยายน้องเคยมาเคยมานะทางไอ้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 ป่าทางอำเภอคอนสารนะคะเคยมาตั้งแต่โดนแล้วค่ะแต่สมัยโดนตั้งแต่เป็นธรรมชาติเป็นธรรมชาติที่แท้จริงอยู่ค่ะ แต่ว่ามาตอนนี้มันบ่ได้เป็นธรรมชาติแบบนั้นแล้วค่ะมันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ค่ะมันกลายเป็นสถานที่ให้คนมาเที่ยวมาหยังกันเบิดแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะต้นไม้ต้นไหลค่ะอันใดมันก็เฮ็ดเป็น เป็นหม่องเป็นตะเบิ่งตะหยังไปเนาะค่ะเนาะค่ะธรรมดาการเที่ยวเนาะค่ะยายน้องเป็นคนจังไดล่ะฮึ ต่างเพิ่นเนาะ อันนั้นผัด คันคนจอแจพลุกพล่านแน่ยายน้องก็เพิ่นเป็นบ่ค่อยนั่นค่ะยายน้องอยากอยู่แบบอยากเห็นเป็นแบบป่าไม้แบบนี้ค่ะป่าไม้อยู่แบบแบบสงบ แบบสงบเงียบสงบไปแบบนี้ค่ะดีกว่า ดีกว่าค่ะดีกว่าเพราะยายน้องชอบแบบนี้นะคะ ชอบความสงบค่ะตอนนี้ก็จอกจอกแก้แจ้จังซั่นล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะถ่ายต้นไม้ต้นไหลเพื่อนๆเฮาเบิ่งเอาแบบนี้ดีกว่าค่ะยายน้องมักแบบนี้ชอบแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ ถ้าเพื่อนๆยายน้องผู้ใดก็มักแบบยายน้องก็เชิญเด้อค่ะเด้อเชิญมารับมาชมนำกัน มาเบิ่งป่าไม้ป่าไหลนำกันนะคะ ค่ะเป็นป่าไม้ ค่ะ ป่าไม้ใหญ่นะคะต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ซึ่งเพิ่นก็ก็สามารถเก็บไว้ได้เก็บไว้ให้ให้เฮาเบิ่งได้ค่ะ นี่ค่ะคือต้นไม้ใหญ่นะคะ คือสองคนสองคนสามคนโอบพุ่นล่ะค่ะนะ ต้นไม้ใหญ่นะคะ ค่ะสิ่งยายน้องก็บ่อยากส่องไปทางคนคนเพิ่นก็เยอะแยะหลายค่ะมันก็คือว่าล่ะเนาะมันสถานที่ท่องเที่ยว คนก็เยอะก็แยะคือว่าเนาะ ค่ะเราก็ส่องเอาแต่แค่ป่าไม้ป่าไหลเฮานี่ล่ะค่ะเพราะว่ายายน้องชอบแบบนี้ ชอบอยู่แบบสงบเสงี่ยมแบบสงบของป่าไม้ ก็เป็นสถานที่วัดที่หยังก็ไปอีกอย่างหนึ่งค่ะแต่อันนี้บ่แม่นวัดเด้อค่ะเด้อเพิ่นๆจ๋าบ่แม่นวัดค่ะ ค่ะเพิ่นจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้คนเล่นคนเที่ยวให้คนมาเบิ่ง มาเบิ่งน้ำผุดน้ำไหลแต่ว่าตรงน้ำผุดอีหลีเดี๋ยวนี้บ่เห็นแล้วค่ะบ่เห็นก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะเพราะเขาก็ซึ่งยายน้องก็ย่างนำหาอยู่ที่สถานที่ยายน้องเคยเบิ่งเคยเห็นก็ย่างไปแล้วก็เอ๊ะคือบ่เห็นสมัยตะกี้มันก็จะผุดเป็นน้ำผุดเป็นนี่ออกมาแล้วก็เป็นจะมันก็จะเป็นบ่อ รวบรวมน้ำแล้วทีนี้พอมันล้นบ่อล้นหยังมันก็จะไหล ไหลลงมาเป็นทางเป็นทางลงมาเนี่ยค่ะไหลไปนำซี้ล่ะ ไหลลงมาทางแถวจั่งซี้ล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะซึ่งยายน้องก็ โอ้มันคนเยอะค่ะยายน้องบ่อยากส่องนะคะบ่อยากส่องคนเยอะจริงๆค่ะเยอะอีหลีค่ะ มันก็คนก็มาท่องเที่ยวกันค่ะมาท่องเที่ยวก็มาหากินบรรยากาศ ค่ะซึ่งมื้อนี้ก็เป็น เป็นมื้อวันแม่ล่ะลูกชวนมาก็เลยเออเอาตามใจก็เห็นลูกเขา ก็หวังดีเนาะค่ะเนาะหวังดีอยากชวนแม่มาเล่นมาเที่ยวก็ ก็เอาไปก็ไปลูกเนี่ยค่ะก็เลยมามากับลูกกับหลานมากันเยอะแยะหลายคนค่ะ ภายในครอบครัวของยายน้องแหละแต่ว่าก็ก็มากันบ่ครบหรอกค่ะถ้ามากันครบเบิดน่ะโอ้โห บ่น้อยเด้อค่ะเด้อนี่ก็ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็อ่อนซ้อนค่ะเห็นต้นไม้มาพ้อ เอ้มันเป็น เพิ่นปลูกต้นไม้เสริมนะคะมันเป็นไม้พวกไม้สักนะคะที่เพิ่นปลูกเสริม ยายน้องเห็นว่าแต่ว่าไม้เก่าๆแก่ๆก็มีอยู่ค่ะมีอยู่เพราะว่าแต่กี้แต่เก่ายายน้องก็มา มาสิก็ขึ้นมาก็มาเที่ยวมันเป็นเพราะว่าเคยมาเคยมาพอจัดมาสถาน การก็จัดมามาเบิ่งมาเบิ่งน้ำผุดกันค่ะเดี๋ยวนี้มันละเจริญค่ะเจริญขายของที่ระลึกกันเต็มเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เออ เป็นขายของที่ระลึก เยอะแยะค่ะ เป็นการค้าการขายมันจะเป็นในธุรกิจเป็นนี่กันไปเบิดแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวนี้ ค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ ชอบความสงบ แบบนี้มากกว่าค่ะ ค่ะเอา ถ่ายเอานำต้นไม้ต้นไหลเฮาจั่งซี้นะคะเพื่อความสงบความร่มรื่นนี่ดีกว่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายน้องชอบแบบนี้จริงๆค่ะชอบแบบนี้ อ่า แต่ซึ่งบ่อยากถ่ายทำถ้ามีคน เยอะๆค่ะ ต้นไม้ต้นไม้เขา อืม ต้นสูง ค่ะสูงมันป่าไม้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็พาเด็กน้อยพาลูกพาหลานเรา มาเที่ยวมาเล่นเพราะว่าเขาก็อยากมาเนาะค่ะเขาอยากมาเออแม่พาไปนะแม่ เอาไปก็ไป ก็ตามใจลูกแล้วค่ะเขาก็ว่าเออมื้อนี้วันแม่พาแม่เราไปเที่ยวแหน่ <laughs> ตื่เขาก็คิดว่าแม่เป็นคนมัก มานำป่านำผาก็แม่นอยู่แล้วก็บัดพอมาแล้วแม่ก็เลยบอกว่าแม่เคยมาอยู่หม้องนี้จังซั่นก็เลยเอ้าแม่ก็บ่เว้าให้ฟัง <laughs> ก็จักสิแม่เว้าจั่งใดนะลูกว่าซั่นน่ะเคยมาแม่เคยมาอยู่แต่สมัยแต่กี้ค่ะแล้วนี่ก็มันก็เป็นที่เจริญ เจริญรุ่งเรืองสำหรับการเขาก็เป็นจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวกันไปเบิดแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆจ้าค่ะ มื้อนี้สำหรับคลิปนี้ยายน้องก็ขอเอาไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆจ้าอยู่กับต้นไม้ต้นเหล่าเฮาเนี่ยล่ะค่ะยายน้องก็ขอ